แปดโวลต์
อันนี้ก็จะเป็น soundbar นะฮะนี่ของของอะไรฮะเนี่ย
ของเคปล่าครับ
อ๋อมันอ่านว่า เคฟล่าใช่ไหม
ครับ
อืมผมนึกว่าเชฟเฟอร์อ๋อไม่ใช่เชฟล่านะฮะนี่ฮะ
อ่า ล่า
เชฟล่าของที่ไหนนะฮะ
อ่า ของ
ของชาวจีนป่ะ
ส่วนใหญ่ของจีนหมดเลยครับ
ของจีนเนาะ
ครับผมแต่ผู้นำเข้าเขาจะเป็น
นี่นะฮะ อันนี้เป็น soundbar พร้อมกับอะไรเนี่ยพร้อมกับ sub เลย
ของกระซับด้วย ฮะ
แล้วต่อต่อจากทีวีมายังไงฮะเนี่ย
ทีวีก็เข้า optical ได้ครับ optical
optical
ครับแล้วก็อ่าเอ
อ๋อนี่เหรอ
ยูเอ็กซ์ ครับผมมีสองช่องนี้
อ๋อ aux aux ก็ได้อันนี้อะไรนะ aux
ออกก็ได้ครับ ครับ
อะไร coax ไม่ใช่ aux เนาะโคโอ้ได้หมดเลย
ใช่อ่า ใช่ครับ
แล้วก็เป็น aux in ก็ได้
aux in แล้วก็ทีวี in
ทีวี in อ๋อทีวี
อ่าเป็น
in จากทีวีมาก็ได้
ได้ครับ
หรือจะเป็น optical เป็น
ใช่ครับ
coax ก็ได้
อ่า
อันนี้เป็น สองจุดหนึ่ง
เป็น สองจุดหนึ่ง
ไม่ใช่ ห้าจุดหนึ่ง เนาะ
ครับมี สี่อ่าดอกลำโพงสี่ดอก
เกาะบลูทูธได้
ได้ครับ
บลูทูธฟังเพลงได้ด้วย
ได้เลย
เหรอโอ้โหมี
ครับ
ยู เอส บี ด้วย
ยู เอส บี การ์ดได้ครับ
อันนี้เท่าไหร่ฮะเนี่ย
สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ
โอ้ย สองพันหนึ่ง เอง
ครับผม
โอ้โหยังถูกเลย ถูกมากกี่วัตต์ไม่รู้นี่
อ่าวัตต์ก็อยู่ประมาณห้าสิบวัตต์ครับ
เหรอกี่วัตต์ไม่รู้แหละเดี๋ยวเราลองเสียงดีกว่า
ครับได้ครับ
เดี๋ยวผมลองเอา ยู เอส บี เสียบได้ไหมฮะ
เอาเลยพี่
เนาะเราเราลองที่จริงมัน
ต้องเปลี่ยนฟังก์ชันตรงนี้
มันมันใช้ได้หลายระบบเนาะ
ใช้ได้หลายระบบเนี่ยฮะ
แต่ว่าเราอ่ะเราเอา ยู เอส บี แล้วกันง่ายๆแล้วกันเนาะ
ครับ อ่า
เรามาลองฟังเสียงดีกว่า
อ่า
สองพัน กว่าบาทเนี่ย
อ่าเจ๊มาเด้อ มาแล้ว
นี่นะฮะ
ลองฟังค่ะเดี๋ยวเจ๊มาบอกราคาพิเศษพิเศษให้ละกัน
เฮ้ย เดี๋ยว
อ๋อเหรอ
เนาะ
ผมเปลี่ยนฟังก์ชันแป๊บหนึ่ง
ก็คือเปลี่ยนฟังก์ชันเป็น ยู เอส บีเป็นอะไรได้
เป็น ยูเอสบี ครับ
เป็นอะไรบลูทูธก็ได้
บลูทูธได้ครับ
ก็บลูทูธฟังเพลงได้เลยในบ้านนะฮะ
ครับ อ่าเร่งเสียง
อ๋อเร่งเสียงได้ด้วย
อ่าลดตรงนี้ครับ
โอ้
อ่า
ว้าโอ้โหนุ่มนะฮะเสียงดีนะฮะ
ดีฮะนุ่มเลย
แต่แต่มันแต่มันจะต้องไม่ต้องวางตรงนี้มันต้องแยกพื้นที่วางกันเพราะเบสเพราะเบสมันสั่น
เหรอฮะ อ๋อใช่ปกติถ้าเกิด ถ้าเกิดสมมุติเราตั้งกับทีวีเราก็ต้องแยกอยู่แล้ว
ใช่ เราต้องแยกกันอย่างนี้
อันนี้จะวางหน้าทีวี
ใช่อันนี้วางข้างล่างเพราะว่าถ้าเกิดเราวางตรงเนี้ยมันจะผุบผุบผุบเพราะว่าเบสมันสั่นอันนี้มันจะกระแทก
ทับไปไว้ที่อื่น อ๋อใช่ ฮะ
เราจะมีที่แขวนไว้ให้ครับ
นี่นี่เราจะมีที่แขวนนะคะ
อ๋อ
นี่เห็นไหม
แล้วอย่างนี้มันปรับเบสได้ด้วยไหมฮะ
ได้ค่ะเนี่ยเบสเบสเหรอคะ
มีรีโมท
เราเราสามารถปรับแยกเบสแยก
อ๋อใช้รีโมทปรับครับ
ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
มีรีโมทให้ด้วย
มีครับ
โอ้โห นี่นะฮะ
ตัวนี้ของของของตัวนี้นะคะ
โอ้แต่นี่เสียงดีนะฮะ
สิ่งดีมากคือจับต้องได้เลยอ่ะคือราคาโอเคราคาจับต้องได้
โอ้ อุ้ยตายผมอ่าไม่เป็นไร ผมดันมันมันดันไปกดเลื่อนเพลงไม่ช่างมัน
แต่อันนี้มันจะเป็นไซส์ยาว ยาวเท่าไหร่
เป็น soundbar นะฮะเพื่อนๆที่สนใจ soundbar นะ
นะคะ
ที่ถามผมมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอกจะวัดขนาดให้เพราะว่าลูกค้าแบบจะเหมาะสมกับทีวีไหมอย่างเงี้ยนะ
ฮะ อ๋อผมว่าสบายมากทีวีสมัยนี้จอสี่ห้านิ้วก็ได้ละ สิบสองนิ้ว
เมตรเมตรสาม
เมตรกว่า
เมตรสามเซน
ฮะทีวีสามสองนิ้วก็ได้แล้วเนี่ย
อ่าเมตรสามเซน
ใช่วางหน้าทีวีได้เลย
แล้วก็ sub sub บางคนบอกว่าเอ๊ะต้องวางให้สวยงาม
โอ้โหมีมีโอ้โหนี่มีวัดให้เลยนะฮะ
นะมีวัดบริการเต็มที่นะคะ
โอ้จะสวยงาม
สิบสาม เอ่อสามสามสี่เซนค่ะ
โอ้โห ผมว่าก็เหมือนกล่องเล็กๆกล่องนึงแหละ
ใช่สามสามสี่เซน ยี่สิบสามเซน
โอ้โหเสียงดีนะฮะข้างหลัง เท่าไหร่นะสองพัน
ยี่ ราคาปกติอ่ะมันจะอยู่ที่
ฮะ
สองพัน ห้าร้อยเก้าสิบ สองพันสามเก้าสิบแล้วแต่ขาย
สองพันสามเก้าสิบฮะ
แต่เดี๋ยวจะมีราคาพิเศษให้
ฮะ
นะคะ
โอ้ราคาพิเศษนี่ยังไงครับ ต้องลดเสียงหน่อย
อ่า พันเก้าเก้าสิบอ่ะ
พันเก้าเก้าสิบโอ้นี่
ใช่หนูให้พันเก้าเก้าสิบ
นี่นี่มามากระซิบผมเลยนะเนี่ย โอ้โหเมื่อกี้ขนาดพี่ผู้ชายพูดก็ถูกแล้วนะนี่เอาถูกกว่านั้นอีกเหรอ
พันเก้าเก้าสิบพอ
เหรอครอบครัวไม่เล้าฉานนะฮะ
ไม่เล้าฉานค่ะ
<laughs> มันครอบครัวไม่เล้าฉานแน่นอนนะ
ไม่เล้าฉานไม่เล้าฉานค่ะ
นะตัดราคากันเห็นๆเลยนะ
ก็นะรายการนี้นะเราก็ต้องให้พิเศษกับรายการนี้หน่อยเนาะ
นะฮะ โอ้พันเก้าร้อยเก้าสิบตีว่าสองพันแล้วกันนะเป็นผมให้สองพันไม่ต้องทอนแล้วกันนะแหมโอ้โห
อ่า
นะฮะ คือเอาไปฟังเพลงได้นะฮะตอนนี้
ฟังเพลงบลูทูธแฟลชไดรฟ์
นี่นะฮะ
สาย optical ได้หมดทุกอย่างนะคะ
อือหือ
สายต่อทีวีเพราะทีวีรุ่นใหม่ๆมักเป็น optical
ใช่บ้านผมใช้ coax เนี่ยได้ด้วย
อ่า อ่าเนี่ย optical เป็น coax เลย ทุกอย่างได้หมดใส่การ์ดได้ด้วยนะใส่การ์ดได้ด้วยนะ
นี่นะฮะ ใส่การ์ดได้ด้วย ตอนนี้ผมต่อกับ ยู เอส บี เนาะโอ้นี่ไงเป็นเพลงหนังเลยเนี่ยผมโคตรเลือกเพลงมาโคตรเหมาะเลย
<laughs>
<laughs> โอ้โห
แล้วด้วย soundbar เนี่ยคุณสมบัติเสียงจะละเอียดเพราะว่ามันจะมีดอกเล็กๆๆๆๆเรียงเต็มไปหมดในนี้
นี่นะฮะ ฮะ
คือไอ้พวก horn อ่ะมันเริ่มหมดยุคไปแล้วไอ้ที่แบบสามดอกสี่ดอกมันหลายๆอันมันเกะกะแล้วเขาใช้ตัวเดียวเลยแล้วดอกเนี่ยมันเรียง
ฮะ อ่า เดี๋ยวผมก็เอา เอาเก้าอี้นั่งก่อนเลยนั่งคุยกันเลยนะฮะตอนนี้อ่ะ
ดอก ดอกดอกมันจะเรียงเลยหนึ่งสอง เนี่ยมันจะมีดอกเล็กๆเรียงลงตรงนี้เต็มไปหมดเลยแต่
ฮะ
soundbar ต้องบอกกันนะ soundbar ไม่เหมาะกันร้องคาราโอเกะนะคะ
ฮะ
เราจะไม่หลอกลูกค้านะ
สำหรับ สำหรับดูหนัง
ดูหนัง
ฟังเพลง
กับดูทีวี
ฟังเพลงพอได้ไหม
ฟังเพลงได้แต่ด้วยดอกเล็กมันรับไมค์ไม่ได้
พอได้ อ่า
ลูกค้าจะพยายามทำยังไงก็ต้องแต่ ให้ soundbar ร้องคาราโอเกะได้ เพราะว่าสมาร์ททีวีมันมี
ฮะ
YouTube ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะ
ดอกแตกไม่ได้นะคะ
ถ้าเกิดจะร้องคาราโอเกะก็ต้องซื้อพวกนู้นต่อกับทีวีได้ด้วย
ถ้าเกิดจะร้องคาราโอเกะไปนู้นเลย ได้ พวกนู้นน่ะอเนกประสงค์อยู่แล้ว
ก็คือเอาพวกนู้นไปต่อทีวีอีกช่องหนึ่งแล้วก็มาร้องคาราโอเกะ
ได้ ใช่
อันนี้ไว้สำหรับดูหนังฟังเพลงหรือดูดูโมโนยี่สิบเก้า
ใช่
โฆษณาให้เขาเลยโอ้โหดูหนัง
ใช่เพราะว่าทุกคนน่ะ ลูกค้าทุกคนส่วนใหญ่ที่ซื้อ soundbar ไป ไม่ไม่ไม่เข้าใจ
ฮะ
จะบอกว่าจะเอา soundbar ไปต่อไมค์ซึ่งเราบอกเตือนว่าไม่ได้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดเอา
ฮะ
soundbar ไปต่อไมค์เดี๋ยวดอกคุณจะแตก
ฮะ
และสังเกต soundbar จะไม่มีช่อง phone มาให้สังเกตป่ะ
ใช่ใช่
ไม่มีเพราะเขารู้เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าคนกับเขาทำมาไม่ใช่ต่อร้องคาราโอเกะ
ฮะ นี่นี่เราจะนั่งคุยกันอย่างนี้เลยนะฮะเนี่ย
ใช่
คุกเข่าผมก็นั่งอย่างนี้เลยในเก้าอี้ตัวนี้เลย ฮะ
เราแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะ
ฮะ แต่ผมเนี่ยผมเหลือบเห็นตัวเล็กอีกตัวหนึ่ง soundbar เนี่ยผมเหลือบเห็นตัวเล็กอีกตัวหนึ่ง
อ้ออ้ออ่า
สำหรับ อะไรเอ่ย อ่ะเดี๋ยวผมตัดตัวนี้ก่อนนะเดี๋ยวอันนี้ตัวนี้คือเชฟล่านะฮะ
นี่เป็นเอก เทฟล่านะคะ
ก็คือราคาตอนนี้ถึงตอนไหนไม่รู้ก็คือ สองพัน แล้วกัน นะ สองพัน ลบสิบบาท
อ่า
สองพัน ทอนสิบบาท อันนี้ ได้ไมค์ด้วยไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าไม่มีช่องเสียบไมค์ใช่ไม่มีช่องไมค์เนาะ
มันไม่มีช่องใน แล้ว เกือบหมดแล้วนะ
เกือบหมดแล้ว
โอ้โห คนมาบอกอีหมาร้านวิวเยอะเยอะมาก
ตอนบอกอีมาร์ทล้านวิวจะได้แถมไมค์
ใช่
ไมค์ไมค์สายดีๆ
แต่ตัวนี้ตามข้อลงกติกามันไม่มีช่องเสียบไมค์
ไม่มีช่องเสียบไมค์
เราก็เลยไม่รู้จะจะให้ไมค์ไปเพื่ออะไร
นะฮะ
การให้ไมค์ไปจะต้องให้ไมค์ไปเพื่อใช้ได้ด้วย
ใช่ ต้องซื้อลำโพงที่เสียบไมค์ได้อย่างเช่นตัวนี้นี่อ่ะตัวนี้ก็ได้
อ่า ใช่
นี่นี่ตัวนี้
ราคาถูกกว่ายังได้เลยนะคะ
นี่ตัวนี้ก็ได้
ตัวนี้ก็ได้
ผมว่าเผลอๆถูกกว่าไมค์อีก <laughs> ราคาลำโพงถูกกว่าไมค์อีก
ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs> ได้ไมค์ดีกว่าลำโพงอีกฮะ นะฮะแต่ไม่เป็นไรนะฮะตามกติกาก็คือ
นี่ค่ะนี่ค่ะอ่าสดๆจริงๆเลยนะคะ
อีมาร์ทล้านวิว
อีมาร้านเร็วมาแล้ว อ่า แถมจริงๆเราไม่
เอาจริงๆเหรออันนี้ลูกค้าจองแล้ว
จริงๆ ลูกค้าจองแล้วเราเตรียมตัว เพราะว่า
เหรอ
เราเนี่ยเวลาคนสั่งจองเนี่ย เราจะไม่มีการแบบหยิบตัวใหม่แล้วส่งเลย
อ๋อ
เรา test ก่อน
อ๋อ อันนี้ก็คือว่าอันนี้ลูกค้าเอามา test ให้แล้วก็อันนี้แถมไมค์อยู่แล้วสองอันไมค์ดีๆสายแล้วก็เขาบอกว่าอีมาร์ทล้านวิว
เรามาชาร์จรอใช่ ใช่ใช่ใช่
ได้ไมค์นี้อีกนะฮะนี่ไงนี่เห็นไหมได้เห็นเห็นเลยส่ง
ใช่ ให้จริงๆ เราให้จริงๆค่ะ
ส่งไปด้วยเลยแต่เราจะคิดค่าขนส่งห้าร้อยบาท <laughs> ให้ไปเลยนะฮะ
ไม่ไม่ใส่ไปในกล่องเลย
กล่องมันยังมีที่ใส่เหรอเนี่ย
มันถ้าเกิดไม่มีที่ใส่เนี่ย เราจะแกะเป็นตัวอย่างนี้ สอดไปในกล่อง
อ๋อ
แล้วเราก็จะแกะแกะอันเนี้ย
โอ้ อ๋อแบนแบนเป็นเหมือนกระดาษโอ้โหยังให้อีกนะฮะ
พับแบนๆไปทีนึง ให้หมดทุกอย่างค่ะ
ให้กล่องอีก
เพราะว่า
ก็คือจะได้รู้ว่าเป็นของใหม่จริงๆนะฮะ
ใช่ของใหม่ค่ะ
นี่อันนี้คือเอามาชาร์จแบตให้ลูกค้าเดี๋ยวจะแพ็คส่งแล้ว
ใช่แต่แพ็คส่งเพราะเราต้อง test ก่อนทุกอย่างเพื่อ
อือหือ
เพื่อก่อนส่งให้ลูกค้า
ฮะนี่นะครับอ้าวเราเรามาดูนี่กันดีกว่า
นะคะ ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ